บ่าย <laughs> ยังไม่ได้ตัดเลยจะบ่ายแล้วยังยังรอก่อน น่ารักตัดเรื่องเดี๋ยวซอยผม โอเคมานะครับมาดู เทคนิคการตัดซอย นะครับเป็นลักษณะของบ๊อบเทสไตล์ยุโรปนะ
สุมินตาสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะใกล้แล้วนะใกล้ใกล้จะเริ่มสนุกสนานต้นเดือนนะ ก็ ขอขอบคุณน้องเขาเป็นแบบให้นะ นะครับเป็นแบบให้อาจารย์
คุณสุมินตาแชร์ให้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ลองลองดูนะลองลองเอาไปปรับทำเอานะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเปิด เต็มตัวแล้วเนี่ยสำหรับท่านที่ต้องการเทคนิคอะไรต่างๆนะทั้งผมชายผมหญิงอ่ะเอาไว้มาเจอกันนะมาพบกัน
คุณพักวิภาคิดถึงค่ะอาจารย์
คิดถึงเหมือนกันมาเลยมาเลย ว่างๆมาหาบ้าง โอ้ ก็นี่ก็บอกตรงว่าคือเป็นลูกค้านะครับก็อาจจะไม่ได้สอนอะไรมากเดี๋ยวเอาไว้ ถ้ามีโอกาสที่อาจารย์จะสอนนะหรือว่าเดี๋ยวนักเรียนอาจารย์กลับมาเรียนกันแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็จะสอน นะครับโอเค อันนี้คือขั้นตอนแรก ง่ายๆก่อนไม่ได้ไม่ได้สอนอะไรมาก <laughs> เกรงใจลูกค้าให้ดูเฉยๆนะ มันก็จะเป็นจริงๆเทคนิคเฉพาะตัวอาจารย์ค่อนข้างเยอะ นะครับยังมีอะไรอีกหลากหลายแบบ พอดีอาจารย์ต้องการให้สีน้ำเงินเนี่ย นะครับแลบขึ้นมานะครับ
ใกล้สุดจะเป็น บี ที เอส อุดมสุขนะคะ
ไปไหนฮะจะไปมหาสารคามเหรอ
คุณสุมินตาจะมาค่ะ อาจารย์โรงเรียนรถไฟฟ้าสายไหนใกล้ๆบ้างคะ
<laughs>
จะไป
อ๋อ จะมาเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวไปรับเอง โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยนะ นะ จะดูอะไรดีดูมหัศจรรย์ของการตัดซอยหรือว่าจะดูในลักษณะของงานกรรไกร
หัวเราะเลยบอกจะไปรับ
อ้าวจริง ไปจริงนะเนี่ย
<laughs> มาเรียนก็ไปรับจริงค่ะ
<laughs> อ้าวดูมหัศจรรย์ของการตัดซอยก่อนแล้วกันฮ่าฮ่า อันนี้จะเลชั่นด้วยแบตเตอรี่แล้วกัน นะครับ จึงต้องย้อนขึ้นมา ส่องถ่ายย้อน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่นาน พอแล้ว ให้เห็นกันหลายๆแบบ นะ ปกติจะเป็นคนฮาฮาฮานะฮาฮา ไม่ค่อยอะไรมากมายภาพผลลัพธ์ของเลชั่นนิดหนึ่ง นะ โอเค
กรรไกรแฉกนะคะ
อะไรนะ
เปล่าค่ะหนูบอกกรรไกรแฉก
อืม เปลี่ยนเพลงหน่อยก็ดีนะ ชอบมีโฆษณาอยู่ด้วย เมื่อกี้โดนใส่แมสใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า ใช่ไหม ฉันว่านะ
ไพศาลสวัสดีครับ
สวัสดีไพศาล อาจารย์ว่าอาจารย์อาจารย์พอรู้แล้วล่ะ นะ ว่า ทำไม อ่า เราถึง ค่อนข้างเกรี้ยวกราดที่อาจารย์ได้ข่าวมานะ เพราะว่าบางที ความคล่องตัวความเป็นมืออาชีพที่สูงอะบางทีมันก็ไปเขาเรียกอะไรสะดุดตาสะดุดใจใครต่อใครที่มันไม่มีจริงๆอะนะ มันก็เลยเหมือนกับเขม่งเอา ขนาดอาจารย์คราวที่แล้วไลฟ์สดไปนิดเดียวเนี่ย นะ อาจารย์เลยรู้เลยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่าไพศาลบอกรักษาสุขภาพด้วยครับอาจารย์
ปึงปังไม่ต้องกลัว นะยังปึงปังอยู่สี่เจ็ดก็ยังปึงปังเลย ไอ้ปึงปังนี่คือสุขภาพนะ ไม่ได้รวมอย่างอื่นนะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันนะ เดี๋ยวจะแบบ ไอ้คราวที่แล้วสอนตัดผมชายหน่อยไอ้ ไอ้คนที่เขาน่าจะถ้าพูดภาษาเพราะๆก็ เหมือนกับไอ้พวกที่ไม่รู้อะไรเลยอะนะ เข้ามาแบบ โอ้โหแบบ ปกติไม่เคยเลยนะนานๆทีอารมณ์นี้จะออกมาสักทีหนึ่ง นะ เขาเรียกว่าไม่ได้รู้อะไรเลยไม่ได้รู้หาเหวอะไรเลย นะเข้ามาแขวะได้ แต่ถ้าแขวะช่างปกติยังพอว่ามาแขวะ
เขาไพศาลเขาบอกเขารักเคารพอาจารย์เช่นเดิมใครเหยียบเรื่องกรรไกรมีขึ้นแน่ครับโมโหแทน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบใจมาก มีโอกาสก็มา ก็ยังไงสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนแล้วเนี่ยเขาให้ทำการเปิดกิจการ แต่ว่าในลักษณะของการเปิดนั้นน่ะ ขอให้ทุกคนนะฮะ เพื่อนๆทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะทั้งร่วมอาชีพนะ ยังไงก็ยังต้องดำรงอยู่ในการป้องกันนะ นะครับ เฝ้าดูตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ เอ้ยอาจารย์ลืมบอกไปว่า ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่เข้ามาในบูธนั้นอาจารย์ไม่ได้บล็อกนะ นะอาจารย์ไม่ได้บล็อกนะ และอาจารย์ไลฟ์สดที่อธิบายให้ฟังเนี่ย นะครับ ก็ยังคงอยู่ เอาไว้เผื่อจะเข้ามาอ่าน จะได้รู้ตัวกัน เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองซะ ไม่ใช่มาแขวะ น้องบอกงงเลยไลฟ์อะไรวะ
ไพศาลเขาบอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์ก็คงไม่มีเขาสืบทอดเรื่องกรรไกร
โอ้
ให้อาจารย์เป็น ไอดอล
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อันนี้อาจารย์เผื่อไว้ให้แสกได้หมดนะ แสกซ้ายได้ แสกขวาได้ แสกมาข้างหลังได้ แต่ยกเว้นอย่างเดียวห้ามแสกไปหน้า
อืม
เพราะถ้าแสกไปหน้าอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าแสกไปหน้าปุ๊บมองไม่เห็นเลย นะ โอเค เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึง เก็บรายละเอียดอีกนิดนึงก็เป็นอันเสร็จแล้วง่ายๆ อันนี้พูดไปด้วยนะ มันก็เลยช้าปกติ มันจะไวกว่านี้อยู่ ก็ขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามแล้วก็ แชร์ออกไปนะครับขอบพระคุณมากๆแล้วถ้ามีโอกาส เข้ามา หาอาจารย์ก็ ใครที่แชร์ใครที่อะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะลดลดค่าเรียน นะฮะให้พิเศษ อันนี้อีกนิดหนึ่ง ต้องการให้สีมันเลื่อออกมาเหมือนกับแบบ เลื่อตรงช่วงฐานเนี่ย ให้มันเด่นขึ้นมา มาทางนี้ก่อน
สะท้อนแสงมาก
อืม ให้แวบของแนว slope นะ เวลาอาจารย์ตัดผม มันก็เหมือนกับอาจารย์ยืนหรือนั่งวาดรูปอยู่รูปหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นลักษณะของอาจารย์หน้าตามันก็จะ
ผมเห็นย่าเป็นนางเอกแสนสวย
<laughs> หน้าตามันก็จะอินไปกับการทำงานนะ
แต่รู้ไหม
อันนี้ใส่แมสเลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ นะแต่ถ้าถอดแมสเนี่ยหน้าอินมาก นะเหมือนเวลาสอนนะสอนนักเรียนก็หน้า inner เลย
ผมเห็นสาวน้อยหน้าสดที่น่า
Inner มาเต็ม
inner มาเต็ม
รักที่สุดในโลก ตื่นได้แล้ว
เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม อืม
นี่นี่
อืมผมชอบต่อ ผมเห็นคนง่วงนอนไง สาม สอง แล้วผมก็เห็น
ไพศาลบอกมีโอกาสคงได้พบกันอีกครั้งครับอาจารย์
อืม
ถ้าไพศาลมาเรียนกับอาจารย์ไพศาลก็ได้เจออาจารย์นะ
หวังได้ ถ้าไม่ได้อยู่กับแต่คนในคนหนึ่งที่เขาชอบ สำหรับใครติดตามชม channel ก็ติดตามชมดูช่องนี้
ได้ยิน
หอมเก่งกับฉัน เก่ง
มาดูใกล้ๆลุกขึ้นมาดู มาถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรง ถ่ายตรง
ของใครอะโทรศัพท์
ที่โทษจ้ะ
นั่นน่ะสิหนูก็ยังว่าอยู่ได้ยินอยู่ ไม่ไม่ใช่ค่ะแม่ ของแม่ตรงนู้นนะคะที่วางอยู่ตรงนู้นนะคะที่ตู้ค่ะ
นี่ นี่มาดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ ตอนใดอ่ะให้ดูใด ย้อนแสงไหมตรงนั้น
ได้ค่ะสวยค่ะ
ฮะ เห็นชัดใช่ไหมไม่ย้อนใช่ไหม
เห็นชัด
อืม เห็นทำเห็นยังสโลคุยดิ
อย่างนี้เหรอ
เห็นเห็นแมวคุยอย่างนี้
เห็นแล้วเมื่อกี้
อ่า ก็ ตั้งแต่ต้นนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบนะลองลองไป อ่า adapt แล้วทำออกมากันวิธีการคิดง่ายๆยังมีเทคนิคอะไรหลากหลายรูปแบบมาก นะครับ ที่อาจารย์มีไว้รองรับสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ โดยที่ไม่ต้องเรียนนาน เก่งและชำนาญนะสามารถประกอบอาชีพได้จริงด้วยความมั่นใจตั้งแต่ยังไม่จบแน่นอน นะและที่สำคัญคือเรียนกับอาจารย์โดยตรง คือเรียนต่อตัวกับตัวต่อตัวกับอาจารย์โดยตรงนะ ปกติอาจารย์จะสอนทั้งอย่างไม่เป็นเลยแล้วคนที่เป็นมือซอยหรือเจ้าของร้านอุ้ยโทษจ้ะเจ้าของร้านหรืออะไรเงี้ยที่เขายังไม่เป็นอยู่ ฝากด้วยนะเผื่อเขามีคนรู้จักนะ จริงๆอ่ะแสกข้างแสกได้แสกข้างได้หมดนะทุกข้างอาจารย์เผื่อไว้ให้หมดนะ เล็กเข้าไปหนึ่ง <laughs> มีแถมด้วย <laughs> อ่า
เวียนหัวไปหนึ่งรอบ
ใช่ให้ลูกค้าเวียนหัวก่อน จริงๆอ่ะแสกข้างมาสวย คือการตัดซอย ถ้าจะให้ดีนะครับหนึ่งลูกค้ากลับไปอยากแสกไหนต้องแสกได้และมีความสวยงาม
สวยค่ะ
นะครับกับข้าง นะฮะการสอนเนี่ยจะมีอยู่แล้วนะฮะสอนนักเรียนจะมีอยู่แล้วเผื่อไว้ให้อยู่แล้ว นะครับคือพูดง่ายว่า นักเรียนสามารถที่จะคือหลักการสอนเนี่ยเขาสามารถไปแสกไหนแสกอะไรให้ลูกค้าได้กว้างและเยอะมาก นะครับ สอง ถ้าลูกค้าไม่ได้ใด นะครับถ้า ในลักษณะถึงจะเป็นผมหยักโศกก็ต้องตัดซอยให้เข้ารูปนะ นะครับลูกค้าไม่ใดต้องไม่มีปัญหา นะครับอันนี้แสกเอากลางเนาะ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะนี่ก็คือลูกค้าเลยแหละลูกค้าอาจารย์นะนะครับ ที่เป็นแบบ
สวยค่ะ
ซูมเข้ามาใกล้ๆ อ่าซูมให้เห็น
อืม
มันจะนั่นบ้าง อย่าย้อนแสง โอเคนะครับก็ หวังว่า หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งร่วมอาชีพที่ต้องการความรู้ ทักษะศักยภาพความสามารถนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่างอาชีพที่กำลังอยากผันตัวเองเข้าสู่วิชาชีพเสริมสวยนะครับก็ขอเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางสำหรับสถาบันบ้านครูพัฒน์ เทพกรรไกร บาย <laughs> เอาสุดยอดแล้วเอา